จักรยานไฟฟ้าครับ แต่ที่ชอบคืออันนี้ครับ จักรยานคุณพ่อหรือคุณแม่ ที่มีลูกอยู่ข้างหลังครับ ปกติเราเดินเราเห็นเขาใช้ ผมอยากรู้ราคา มาเจอที่ห้างนี้ครับ ห้างอะไรนะ โยโดบาชิครับ นี่ ห้างสำหรับช้อปปิ้งครับ ผมเชื่อว่าห้างนี้มีทุกอย่าง ยกเว้นเสื้อผ้า แต่ว่าทุกอย่างที่เราอยากได้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมีตั้งแต่จักรยานจนถึงทาเมย่าครับ โยโดบาชิครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ คือเขามีหลายชั้นมาก แต่พอดีผมมาเวลาใกล้จะปิดแล้วครับ จะอยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้าฮากาตะครับ คอมพิวเตอร์ iPhone ด้านนู้น มีทุกอย่างครับ ปรินเตอร์ Talking Dick อะครับ ยังมีอีกครับ คือห้างใหญ่มาก แล้วก็มีของครบมากๆครับ ผมว่าสำหรับใครที่ต้องการแบบซื้อของที่เป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าผมว่ายกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นใช้ 110 โวลต์ 100 โวลต์ แต่ถ้าเป็น ของทั่วไป ซื้อได้ครับเนี่ยของเล่นคือเยอะมาก ถ้าใครมีลูก แล้วราคาสมเหตุสมผลครับที่นี่แต่จริงๆญี่ปุ่นเขาสมเหตุสมผลทุกๆที่อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นแบบว่าธุรกิจที่เป็นคนชาติอื่นมาเปิด แล้วก็มาหลอกขาย แต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย ราคาสมเหตุสมผลอยู่แล้วครับ เขาก็จะมีของเล่นแบบทุกอย่าง คือเยอะมากใหญ่มาก มีตั้งแต่ รถยนต์ การ์ด แล้วก็มีพวกแบบปืนหรืออะไรแบบนี้ครับ เขาก็จะมีทุกอย่างเลย โทมิกะ รถเล็กๆ เป็นรถไฟ ก็มี นี่ รถ แบบว่ารถบังคับ BMW ครับ โตโยต้าเล็กซัส โทมิกะกล่องดำ โทมิกะกล่องแดง กล่องแดงที่นี่ขายถูกด้วยขาย400เองโบบี้ ข้างนอกเราซื้อมาตั้ง500
นี่อันนี้ก่อนซื้อมาเท่าไหร่
ใช่เราซื้อมา500ที่นี่ขาย400เอง
เราซื้อมาจากไหนนะ
เราซื้อมาจากห้างที่ตรง ใกล้ๆโอ้ที่นี่ถูกกว่าครับ ราคาดีครับ
ที่นี่ไปเนาะ
ใช่ลืมไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันครับ ของเล่นเด็กผู้หญิงก็มีครับ เยอะมาก ผมว่าน่าจะ เยอะที่สุดใน fukuoka หรือเปล่าครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยลิก้ามาเลือกเองมาเลือกรถมาเลือกทามิยาเอง แล้วก็ซื้อกลับไป จะอยู่โซนตรงใกล้ๆตรงนี้ เอ๊ะเขาเปลี่ยนโซนไปแล้วครับ ตรงนี้กลายเป็น ของเด็กอ่อน แล้วก็เครื่องเขียน พวกรถ ทามิยา ไม่มีอยู่ตรงนี้ เขาย้ายไปตรงไหนไม่แน่ใจครับ Hot Wheels มีครับ โมวิก โอ้ มีหลายยี่ห้ออยู่ครับที่นี่ เลโก้ มีเลโก้ครับ ตรงนี้จะเป็นของเล่น ที่เป็นแนวประกอบครับ แล้วก็เป็นพวกหมากรุกหมากฮอต ผมเรียกไม่ถูก
จำผิดอะ ต้องจำแล้วนะตอนนี้
ตุ๊กตาก็มีครับโปเกมอน เราขึ้นมาชั้น2ครับ ของเขาเยอะมากมีแอร์ขายด้วยมีเครื่องดูดฝุ่น robot แต่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้คือเราซื้อไม่ได้เลยครับ เพราะไฟมันคนละ โวลต์กัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ชั้นนี้จะเป็นแบบว่าเป็นคอมพิวเตอร์
หมดแล้วเนาะข้างบน
ข้างบนน่าจะหมดละ โอ้เต็นท์ก็มีครับเต็นท์เดินป่า ขอถอนคำพูดว่าไม่มีเสื้อผ้า <laughs> มีเสื้อผ้าครับ โอ้เขามีทุกอย่างจริงๆครับ โอ้เสื้อผ้ามีทั้งชั้นเลยครับ แล้วก็มีโปรโมชั่น ตามแบรนด์ครับ สายแคมปิ้งผมว่าต้องมาครับ อุปกรณ์เขาดู luxury มาก ซื้อกระเป๋าโหลด ผมว่าโหลดได้สบายเลยครับ ราคาก็ luxury เหมือนกันครับ ลองดูครับ เจอแล้วครับ โซนโมเดล และโซนทาเมย่าครับ นี่ไงรางทาเมย่า
นี่แบบที่ปัดซื้อมาปะ
ใช่ เหมือนที่ซื้อมาแต่ว่าไม่ใช่ ยี่ห้อนี้ อันนี้ก็ 2,000 กว่าบาท 2,000 2,000 อันนี้น่าจะดีกว่า คุณภาพกว่า
แต่เราไม่น่าสามารถแบกกลับ
อันนี้ก็ 2,000 ใช่ เราแบกกลับไม่ได้
ต่อให้เราซื้อน้ำหนักก็คงต้องซื้อเยอะทีเดียวแหละ
ใช่ใช่ 2,000 เราควรไปซื้อที่
โคตรหนัก
เมกะพลาซ่าครับ เพราะค่าที่เราจะโหลดกระเป๋าพอกันครับ นี่เป็นหัวพ่นครับ แล้วก็มี นี่รถ มีรถตู้ รถตู้ โอ้ ราคาแรง 3,000 กว่า <laughs> นิสสัน
บินมา
แล้วยังมีตุ๊กตา อันนี้อะไรครับ มินเนี่ยน มีกล่อง ขายด้วย โอ้ย กล่องนี้ผมซื้อมาจากบรจักร ก็ราคาประมาณนี้ครับ 300-400 ได้อยู่ครับ ที่นี่ ราคา มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ถูกกว่า
เออ ถูกกว่าด้วย อันนี้ไปดูที่ Book Off 4,000 อันนี้ 3,600 โอ้ ราคาดี อยากได้ <laughs> อยากได้ครับ อยากได้ ไม่มีที่จะใส่แล้วครับ bye bye fukuoka